เนี่ยแถวๆ
ก็ดีดี ชีวิตแกหนึ่งรายการออกชีวิต
สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะเสาวณีย์ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำยำขนมจีนกินกันตามข้างลำธารนะคะ แล้วก็เราจะมากับน้องกับน้องสาวแล้วก็ หลานๆนะคะ แล้วก็ลูกสาวค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
แฟนเล็กครับผมเป็น
จากช่องไหนครับ
จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมวันนี้พาพี่สาวแล้วก็น้องๆหลานๆมาเล่นน้ำที่ริมห้วยนะทุกคนเพราะว่าอากาศร้อนมากทุกคนนะ
ผม เป็นลำพาชีใช่ไหมครับที่นี่
ลำปาชีจะบอกว่าตอนนี้ทั้งไฟป่าทั้งมลพิษตอนนี้มันเยอะมากทุกคนนะแต่ว่าต้องหาจากความร้อนมาอยู่กับความเย็นก็คืออยู่ติดน้ำเลย
นี่ร้อนมาหาเย็นใช่ไหมครับ
นี่ร้อนหาเย็นทุกคนนี่มาดู วันนี้ทำอะไรบ้างดูดิ
วันนี้เราจะมา
สรุปใครเป็นเจ้าของช่องวะ
ยำขนมจีน
ดู
ข้างห้วยนะคะ
โอ้นี่คือการ
นี่นะคะ นี่คือวัตถุดิบที่เราเตรียมมานะคะ
วัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับ
นี่ค่ะ
ยำขนมจีนสูตรไหนครับสูตรของตำรับหรือว่า
ขนมจีนหนึ่งเข่ง สูตรบ้านๆสูตรบ้านๆนะคะสูตรของเสาวณีย์
บ้านๆเลย
Channel เองนะคะ นี่นะคะ ขนมจีน
เดี๋ยวจะเอา จะลงลิงก์ไว้ที่ช่องพี่แฝดนะครับผมเดี๋ยวจะโพสต์ลงช่องพี่แฝดแล้วก็ฝากพี่ FC ทุกคนนะเข้าไปติดตามให้พี่สาวนี่ Channel นะครับผมสาวนี่ Channel
ก็คือเป็นเรื่องของการกินนะ
การกินแล้วก็ธรรมชาติต่างๆทุกคนนะ
ธรรมชาติ
ค่ะ
อย่างว่าจะพาพี่แบบไปขัดห้างไหมนะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวพาไปนั่งห้างใช่
หาประสบการณ์ใหม่ๆบ้างนะครับทุกคน มาทุกคนมาเริ่มกันว่าจะเริ่มจากจุดไหนก่อน แล้วก็จะให้พี่ดู
มาจะหาที่ทำก่อนตอนนี้ จุดแรกคือต้องหาวิวดีๆแล้วก็ทำออกมาให้มันภาพออกมาดูดีนะตรงนู้นไม่ได้
มุมนู้นเหรอโอเคไปทุกคนไปอยู่มุมนั้นกันแล้วก็ไปทำ
ไป
เอามุมนี้ใช่ไหม
เมนูยำขนมจีนของพี่เสาวณี Channel กันนะครับไปทุกคน
ขนมจีน
let's go
เอาผักลงไปล้างที่จานเลยก็ได้ ผงนัวที่เราขาดไม่ได้ กูลืมซื้อแล้วแหละกูต้องแวะกลับไป นี่นะคะ เราก็จะใช้เขียงธรรมชาติกันนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศ มีมะนาวนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เขียงธรรมชาตินะคะ รอไว้นะคะ
ใส่เสื้อจะได้มาออกเสื้อ
มะเขือเทศสุกไปหน่อยหนึ่งก็จะออกเละๆนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะทำการยำแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำปลาร้านะคะ ตามปริมาณที่เราต้องการค่ะ
พูดดังๆเลยนะ
เราก็จะใส่พริกป่นนะคะ พริกป่น
อันนี้ กะเอาเลยใช่ไหมครับ
อันนี้กาวเลยค่ะ แล้วก็ผงนัวนะคะ
นี่คือสูตรกะนะทุกคนกะ เท่าที่เราจะกินหรือว่ารสชาติเรา
แต่บ้านนี้เราไม่ค่อยกินน้ำตาลทรายนะ เราก็จะไม่พกน้ำตาลทรายนะคะ นี่คือน้ำยำนะคะ เราจะบีบมะนาวอีกนะ รสชาติตามที่เราต้องการเลยนะคะ กันก่อนนะ โคเลโคเลนะคะคลุกเคล้าให้ทั่ว ตามด้วยเส้นขนมจีนค่ะ นี่นะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ตอนนี้ยังไม่ทั่วนะคะ โอเคได้ป่าวะ นี่ไปล้างถุงแม่ แม่จะสอนคลุกคลุกคลุกนี้เราก็ใส่ของครบแล้วนะ เราก็จะมาคุเลคุเลนะคะคลุกเคล้าให้ทั่วกันนะคะ เราก็จะใส่แคบหมูนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่กากหมูลงไปนะคะ ทานคู่กับยำขนมจีนนะคะ ต้นเนี่ยค่ะ เราก็จะตามด้วยผักกาดขาวนะคะ เนี่ยค่ะผักกาดขาวนะคะ เราจะกินกับ ยำขนมจีนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ
นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมยำขนมจีนริมห้วย อากาศเย็นๆทุกคนนะดู ก็เสร็จเรียบร้อยก็จะมารอกินกันเลยทุกคนนะ ไป
ไปตรงนู้นไหม
ไป
มองพี่อย่างเงี้ยก็สวยเลย
แล้วเหรอ
เป็นบ้านๆของเราก็พร้อมที่จะกินกันแล้วนะคะ พร้อมน้องพร้อมหลานๆนะคะ
เย็บ
มาเลยค่ะ มาทานกันค่ะยำขนมจีน
เย็บ
กลางน้ำเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากคืออากาศเย็นนะคะ
แอะกินน้ำนี้ไม่ได้แอะแอะชี้ ชี้ชี้
นี่นะคะ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะตามด้วยแคบหมูนะคะ
อ่ะถือกล้องเนี่ยชิมนี้
แซ่บแซ่บ ไปทุกคนมากินกัน น้องครับน้องดีครับนั่งลงครับจะกินกันนั่งลงครับ
นั่งเลย
ทุกคนนี่ดูนัวๆนะทุกคนกากหมูมะเขือเทศเส้นนัวๆนี่เราแฟนเล็กให้ดูนะนี่ สื่อถึงความอร่อยเต็มรูปแบบนะครับ เป็นไงครับ
เยี่ยมค่ะ
อร่อยป่ะ
โคตรเผ็ดเลยอร่อยมาก
นัวเปล่า ไม่อยากบอกยี่ห้อน้ำปลาร้าทุกคนเพราะเดี๋ยวทุกคนรู้สูตรลับหมด นี
พี่อายิโน่โมโตะก็พอ
ดูอีกคำ มาทุกคนมานั่งกินกันเดี๋ยวให้ดูพี่ๆดูบรรยากาศตอนกินนะว่าเป็นยังไง
เอาดิ
รีวิวรอบๆเลยทุกคน
โต๊ะ
กิน
เอาไป
อยากจะบอกเลยว่าฟินสุดๆนะคะ สาวแม่อร่อยไหมคะสูตรแม่เองนะลูก อร่อยไหมลูก สุดฟินค่ะ
หมดแล้วเหรอโลนึง อ๋ออยาก